โมซินนาแกนเป็นปืน bolt action rifle ที่มีประวัติยาวนาน และเป็นหนึ่งในปืนที่ถูกใช้งานมากที่สุดในสงครามสำคัญหลายครั้ง ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ถูกออกแบบและพัฒนาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยเป็นผลจากความร่วมมือระหว่างเซอร์เกย์โมซิน วิศวกรชาวรัสเซีย และเอมิลี่ นาแกน วิศวกรชาวเบลเยียม ปืนรุ่นนี้ถูกนำเข้าประจำการในกองทัพรัสเซีย และกลายเป็นปืนไรเฟิลมาตรฐานของจักรวรรดิรัสเซีย โมซินนาแกนเป็นปืนไรเฟิลแบบ bolt action ใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบสี่ มิลลิเมตร ใช้ระบบแมกกาซีนภายในที่สามารถบรรจุได้ครั้งละ ห้า นัด ถูกออกแบบให้สามารถติดดาบปลายปืนเพื่อใช้ในการต่อสู้ในระยะประชิด จุดเด่นของโมซินนาแกนถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย เช่นหิมะ น้ำแข็ง และโคลน กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มีพลังทำลายล้างสูง และสามารถเจาะเกราะเบาได้ หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง มีโมซินนาแกนกระจายอยู่ทั่วโลก และยังคงถูกใช้งานในบางประเทศ ในปัจจุบันโมซินนาแกนกลายเป็นปืนยอดนิยมในหมู่นักสะสมและนักยิงปืน เนื่องจากมีราคาถูกและมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน กระสุนยังคงมีจำหน่ายและสามารถหาได้ง่าย ด้วยความแข็งแกร่ง ความแม่นยำ และพลังทำลายล้างสูง ทำให้ปืนรุ่นนี้ยังคงเป็นที่จดจำและถูกใช้งานในบางพื้นที่ของโลก ปืนไรเฟิลที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งสงครามโลกและสงครามเย็น และยังคงเป็นที่ต้องการของนักสะสมปืนทั่วโลกต่อไป